จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่มาเบิ่งนาเนาะจ้าเนาะ หลังจากน้ำลดแล้วเนาะจ้า ข้าวก็กำลังเกิดเนาะ แต่ว่าสิได้สามหลายอยู่นะจ้าเนาะ แม่สิได้สามหลายอยู่นี่ จั่งใดสิสามไหวเนาะ เนาะ แม่พามาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้า มื้อนี้แม่สิมาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองจ้า แล้วเบิ่งดูจ้า เบิ่งกอนี่ดู หน่อไม้ไผ่กิมซุง กิมซุงนะคะ ดูหน่อสิคะ รอบกอได้อจ้า รอบกอ พี้ รอบมาทางนี้ก็มีเนี่ย มาเรื่อยๆ นะจ้า พามาเบิ่งเรื่อยๆ ว่า โอ้ย หน่อไม้อะ สุดยอดเลยจ้า จ้า หน่อไม้ทั้งนั้นเลยจ้า ดูสิคะทุกคน <laughs> โอ้ย มีแต่หน่อไม้ยาวแล้วจ้า แม่บ่ทันมาเอา แม่มาเบิ่งไว้มื้อนั้นก็บ่ทันเอา เฮาก็สิมาเอามื้อนี้เนาะจ้าเนาะ สิเอาไหวบ่เนาะ เดี๋ยวเนาะ มาตัดซอยแน่จ้า เพื่อนๆ เบิ่งดูจ้า ดูสิคะ ดูสิคะ หน่อนู่นก็มีค่ะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ดูที่ ดูหน่อไม้สิคะ สุดยอดเลย พุ่น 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 ทางนี้ก็มีอีก นี่มาทางนี้ ดูสิคะ <laughs> โอ้ย มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้จั่งใดคือออกดีแท้จ้า เบิ่งดู หน่อไม้จั่งใดมาออกดับออกดีแท้ เดี๋ยวเบิ่งดู สะออนแท้เหรอ มาทางนี้อีก มาทางนี้อีก พี้ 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 เพีย เฮ็ดศพหลบอยู่ เฮ็ดศพหลบอยู่จ้า ว้า เห็นบ่ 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 มาทางนี้อีก พี้ มาทางนี้ก็มี ป๊าด หน่อไม้จั่งใดมันหลายแท้เนี่ย เพียจ้า อีกอะ อยู่ข้างทางนั้นก็มีเนี่ย ทางน้ำนี่ เพีย เพียจ้า อยู่ติดน้ำเลยเนาะ ว้า ว้า หน่อไม้แหม ป๊าด สะออน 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 โอ้ย มาตัดซอยแน่จ้าทุกคน มาตัดซอยแน่ แม่สิตัดหน่อไม้แล้วเด้อจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า ตัดหน่อไม้คนเดียวนะจ้า เอามีดแทงเอา นี่จ้า เฮ็ดสิ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะ เนาะ เอาหน่อไม้คนเดียวเนี่ย เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ เอายากอยู่เด้จ้า เพราะมีเสียมสับ แม่เอามีดมา เอามีดมาแทงเอา นี่จ้ะ โอ้ย เอาให้เบิ่งจักหน่อก่อนนะจ้ะ อุ้ย ปะโถ หน่อไม้จั่งใดจั่งโพดจั่งเหลือปานนี้ ว่ะ นี่ ได้แล้ว โอ้ย ได้แล้วจ้า นี่ <laughs> หิ้วข่าวจานพานเลยจ้า วางไว้ก่อน ได้หนึ่งหน่อแล้ว จ้า เดี๋ยวแม่สิเอาหน่อนี้อีกจ้า หน่อยาวพุ้นจังได๋สิเอาได้เนาะจ้านี่ หน่อบักใหญ่เลยนะจ้า นี่ บักใหญ่เลย ป่ะ ป่ะ จ้า เดี๋ยวแม่สิเอาก่อนเด้อจ้า คลิปก็ยาวแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้า พามาเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะ เบิ่งหน่อไม้จ้า หน่อไม้ หน่อไม้ สุดยอดหน่อไม้ ออกดีหลาย แม่สิเอาหน่อไม้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ถ่ายผู้เดียว ถึงถ่ายถึงอันสับบ่ได้ดอกจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆ คน คลิปปังๆ นะคะ สวัสดีจ้า